สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ สายปลาไหลครับช่วงนี้กำลังฮิตครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมายามปลาไหลครับผม ใส่ไปหาหลังครับผมวันใส่เหรียญๆครับ บ่ได้เอาแท้ครับมื้อนี้ใส่ ทดลองงาครับ มื้อนี้เฮ็ดงาใหญ่กว่าเก่าครับ ใส่ทุกเทื่อมันบ่เคยได้ตัวใหญ่พี่น้อง บ่รู้ว่ามันบ่มีปลาไหลใหญ่หรือว่าจังไดครับ ก็เลยมาเฮ็ดงาออกอีกครับ หลุมประมาณ ฝาเอ็มเนาะครับเนาะ เจ็ดมันหูใหญ่กว่าเก่าครับไปรุ่นน้ำกันเบิ่งครับว่ามันสิถือตัวใหญ่บ่ ไปครับผม หลังแรกอยู่นี่ ปากท่อนี่ครับ ใส่จน ปลาถูบตายไปแล้วพี่น้อง ใส่ลงไปลึกๆแล้วครับ ใส่หมองน้ำไหลอยู่สามหลังครับ ว่ามันเด็ดเติบเด็ดบุบุ เดี๋ยวมาเอาหลังสุดท้ายก่อนครับไปเอาแตะพูนทางในพูนแล้วครับมา มายามอยู่หน้าทอหลังสุดท้ายครับผมไปครับ ติดตามครับผม เอา น้ำก็ขึ้นหลายเติบครับท่วมตุ่มเขาผมพี่น้อง ฝนก็ตกสองมือสองขึ้นครับ ได้น้ำบ่ทั่วให้นะครับพี่น้อง บ่แห้งจักเถื่อ โอ้ยปลาซิวหน่อยเรียนยาบยาบอยู่ ถ่วมตุ่มบ่เนาะ นี่น้ำหนองมันเลยหลายแล้วครับมันกว้าง ปกติป้าเนี่ยเอามาใส่ตะกี้ หกได้ครับเพิ่นนี่เอารถมาไถเอา ก็เลยเปลี่ยน อีกแป๊บเดียวก็ขึ้นเรือแล้วครับ กกทูบ ตายยากครับ หลังแรกก็ว่าหมองนี้ครับ น้ำมันไหลลงนี่ ปลามันนี่ขึ้นไปนี่นะพี่น้อง โอ้เหรียญเจ้าเซี่ยวอยู่ ตรงนี้เป็นทางปลาขึ้นครับถ่วมตุ่มเขาหรอวะ ปลาขึ้นไปนี่พี่น้องนี่ มันเป็นร่องไปพูนครับร่อง ปลาขึ้นไปไข่ครับ ตุ่มเขาอยู่นี่แหละพี่น้อง เบิ่งเห็ดงาใหญ่กว่าเก่า นี่ถือตัวน้อยคือสิถือตัวใหญ่ คือสิบ่ถือเลยก็บ่รู้จักกับ มิดทีรีเนาะ ถึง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  เลี้ยวจัด บ่มีจักตัวครับ โอ้ ไปหลังที่สองครับผม ปลามันบ่อยู่หรอวะมันขึ้นนี้ไปครับปลาไหลนี่ ไปหลังต่อไปครับ หลังที่สองครับผมนี่ละ เป็นน้ำไหลนะครับใส่รอบไปอยู่นะ คือว่าปลาไหลมันน่าจะ มาจอแถวนี้นะครับ เอาใส่ไว้ในปลาดงดิบนั่นแหละยังบ่บุ คนไต่ปลาก็หลายครับเพื่อนพี่น้อง ว่าจังได เสียงบ่อย่างดีเอ้า ถึงตัวใหญ่ติ ตุ่มไม้สองหลังครับเป็นไดบุ คือบ่ดิน บ่มีหรอวะ เอ้าบ่มีครับ ว้าย บ่ได้ขัวแน่บ่ เป็นว่าก็ได้ ไปครับลุ้นกันไปเบิ่งมันจบสิ้นครับ เบิ่งห้อยคนไต่ปลาพี่น้อง ซ้ำห้อยเอาบุญครับเอ้ยหลายหลายเนี่ย ตื่นคนไต่ปลาอย่างไรผมว่า เอาอีกสองหลังอยู่นี่แหละครับ คนละฟังครับมุมสองมุมนี่แหละ บ่มักหมองน้ำไหลบ่ปลาไหลนี่ หรือว่าจังไดครับ คือบ่หมานแท้เฮามื้อนี้มันเบิดแล้วแหละใส่ดูหลาย เอาหลังหนึงอยู่มุมนี่ครับ หลังหนึงอยู่ฝั่งนี้ไปเอาฝั่งนี้ก่อนครับผม เอาง่าออกใหญ่ๆมันออกได้บ่ หลังนี้เอียงล่างงาง เป็นได ถึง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 มีครับมี นั่น จากตัวครับ สองตัวครับผม เอานั่นให้เบิ่งหูงาผมเบียดหูใหญ่ๆบ่เกินเก้าหรอกครับ นั่นเนาะงา หูใหญ่เติบครับ บ่ถือตัวใหญ่ปานใดหรอกพี่น้องความงามครับ เอาเบิ่งฟังนี่ครับ ตื่นแบตคนดีเมื่อคืน ก็เลยบ่ถือ อันนี้งาดันหน่อยหนึงครับนี่นี่นี่ สวด เอาเต้นแล้วครับเต้นแล้ว ไม่ยิงจากตัวครับ นี่ตุ่มไม้เลยครับนี่ สวดสวดสวด หนึ่งสองสาม อันนี้สามตัวครับ เอาตุ่มไหม ทางอยู่ประมาณนี้ครับงาเนาะ ไปครับผม หลังสุดท้ายครับ ไปดูน้ำกัน สรุปแล้วครับบ่เกินเก้าหรอกครับตัวปลาไหล ก็สิมีซ้ำนี่หรอวะ ไปหลังปากทอบ้างครับ หลังสุดท้ายครับฮะ
แม่มันลงเฟซอีกเห็นแต่ลงเฟซเนาะ
เลขหาตัว อยู่หลังหนึ่ง ฮะ ตุ้มอ่ะ เก้าสิบ
ก็ว่าแปดสิบบาท
ขึ้นแล้ว ตะไคร้ขึ้นคอยขึ้นแล้ว เอาหลังสุดท้ายครับ เป็นไดบุ พอเหาะแอะแงะ โอ้ยอะ ตัวหนึ่งครับผม โอ้ย เสานมไปนอนนี่ เอา ไปสรุปยอดครับ ปวด หันมาใส่ยังได้ขายตุ่มได้เฮาพี่น้อง
ตัวใหญ่มันบ่มีตัวใหญ่ดิ
บ่เขาจากนี้บ่มีดอกได้แต่ซ้ำนี่ละ
ว่าตัวใหญ่มันเข้าบ่ได้หรอ
เอาสรุปยอด สาม
ขายเลยมึงนะจักหลังเหรอเฮ้ย
สี่ห้า ฮะ
ขายเลยมือละชุดแต่ละชุดจักชุด
สิบกว่าหลังแล้ว
พอเห็นอยู่
หกตัวครับ
ใครก็ใส่เบ็ดเนาะ
ใช่ตัวบ่ได้มายามยากเลย จะเร็วๆเลย
เบ็ดแต่มันหลุด
เอา คลิปนี้ก็ฝากซ้ำนี้ครับผม สรุปแล้วเฮ็ดง่ายใหญ่ไปก็ ตัวน้อยคือเก่าครับ มีประโยชน์ เอาเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สนใจตุ่มก็ ติดต่อเบอร์ศูนย์ แปด สอง แปด หก เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ครับผม ไลน์กับเบอร์นี้ครับ Facebook อีสานเขียวครับผม เอา ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ่เกินเก่าครับ